สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand นะครับวันนี้ครับเป็นเรื่องราวการเดินทางของ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL ครับเราเอามาเดินทางนะครับสัมผัสกับเทคโนโลยี e-Power ใหม่ในครั้งนี้ สำหรับในครั้งนี้ครับ VL Mile 2023 นะครับที่มีการปรับปรุงใหม่ล่าสุดนั้นนะครับจะมีการเติมเต็มเข้ามาสำหรับ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL นี้นะครับมากับราคาค่าตัว 920,000 บาท การปรับปรุงนั้นนะสำหรับ VL เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของสี two-tone ครับด้านบนหลังคาจะเป็นสีดำด้านล่างจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ข้างหน้ามีการติดตั้งในรูปแบบของการดีไซน์ V-Motion นะครับในส่วนของกระจังหน้าไฟนะครับเมื่อเปิดการใช้งานโหมดออโต้ จะมีการปรับไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติในกรณีที่มีรถวิ่งสวนทางนะจะเป็นไฟต่ำแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีรถจะเป็นไฟสูงครับเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่อยู่รอบๆคันนะครับเป็นต้นทางของการประมวลผลของ Nissan Intelligent Mobility นะครับด้านชายล่างของรถ รอบคันเลยมีการติดตั้งชิ้นส่วนที่เป็นสีเงินโครเมียมเข้ามานะครับดูดุดันซุ้มล้อทำเป็นสีดำแบบเดียวกับหลังคาล้อเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 17 นิ้วหุ้มยาง 205 55 17 มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อมุมมองด้านท้ายรถนะครับดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งคือในส่วนของฝากระโปรงท้ายเนี่ยเขามีการติดตั้งตัวของไฟเข้าไปนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยอยู่เป็นมุมซ้ายและมุมขวาเท่านั้นนะครับ ด้านบนหลังคานอกจากเป็นสี two-tone แล้วก็จะมีตัวของสปอยเลอร์ด้านหลังและ shark fin สีดำที่ติดตั้งมาให้ข้างบนไม่มีการเจาะสลูปแต่อย่างใดนะครับภายในนะครับปรับปรุงไม่มากนักนะครับ Ambient Light ทั้งหมดมีอยู่7สีปรับเปลี่ยนตามวันนะครับซึ่ง เลือกปรับเปลี่ยนเองได้ใน การใช้งานที่อยู่บริเวณคอนโซลหน้านะครับข้างพวงมาลัย นอกจากนั้นบริเวณข้างพวงมาลัยจะมีการปรับระดับไฟสูงได้ในกรณีที่รถมีการบรรทุกโหลดสัมภาระมากๆนะครับพอท้ายรถเนี่ยมีน้ำหนักกดทับเยอะข้างหน้ารถก็จะลอยคือเราสามารถปรับทิศทางของไฟเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ต้องการได้นะครับสวิตช์ปรับอยู่บริเวณใต้ช่องแอร์ด้านหน้านะครับตัวของหัวเกียร์ปรับปรุงใหม่อันนี้นี่คือเป็นรุ่นล่าสุดที่ปรับปรุงเข้ามานะครับสตาร์ทนะครับก็เป็น push start อยู่แล้วเบรกมือไฟฟ้ามี wireless charge มาให้พร้อมกับเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วส่วนหน้าจอขนาด 7 นิ้วที่อยู่บริเวณมาตรวัดนั้นนะครับก็จะแสดงการทำงานของเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ต่างๆรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น control นะครับไว้ควบคุมพวก Adaptive Cruise Control Lane Keep Lane Departure หรือ ภาคบันเทิงนะครับก็สามารถควบคุมได้จากที่ตำแหน่งของพวงมาลัยครับในส่วนของพื้นที่เบาะหลังนะ legroom เหลือๆนะครับแต่ headroom เนี่ยก็เป็นตามรูปแบบของรถที่ลาดเทลงมาเนี่ย แต่ก็มีพื้นที่แหละระหว่างศีรษะกับตัวเพดาน นอกเหนือจากนั้น นี่เขาจะมีตัวของ USB เป็น USB Type A นะครับไม่ได้เป็น Type C แต่อย่างใดก็สามารถชาร์จพวก gadget ต่างๆได้นะครับจากตัว ช่อง USB ที่อยู่บริเวณของตำแหน่งเบาะนั่งด้านหลัง ในส่วนของเบาะหลัง ปรับและพับได้นะครับในรูปแบบของ 60-40 ก็ใช้ในกรณีเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางมาพร้อมกับหยาดฝนที่โปรยปลายจากฟ้าเลยนะครับ เราเดินทางจากกรุงเทพครับเพื่อมาหา ร้านอาหารนะครับมาหาของกินแถวใกล้ๆกรุงแล้วก็พร้อมกับมาทดสอบเจ้า Nissan Kicks VL คันนี้ด้วยนะครับตัวของ Nissan Kicks เองเนี่ยอันดับแรกต้องยอมรับนะว่าการเก็บเสียงในห้องโดยสารเขาทำมาดีนะฮะ แล้วก็นี่อันดับแรกเลยนะกระจกข้างหน้า เป็น acoustic glass นะครับ ช่วยในเรื่องของการซับเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารได้ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับการเก็บเสียงในห้องโดยสารการ ใช้วัสดุซับเสียงทั้งหมด เงียบมาก เบาะนั่งหลังยก step สูงขึ้นมาในรูปแบบของ Theater Seat ด้วยนะครับแล้วก็ เบาะนั่ง คู่หน้า เป็นอย่างนี้ เขาออกแบบมาจากเบาะนั่งยานอวกาศเลยนะในรูปแบบของ Gravity Zero นะครับแล้วก็เบาะหนัง เป็น Coen Module ด้วยที่สะท้อนความร้อนออกจากตัวหนังออกจากตัวเบาะนะครับพอเราเข้ามานั่งเนี่ยความร้อนสะสมมันก็จะกระจายตัวแล้วก็สลายไปได้เร็วขึ้นนะฮะตรงนี้ก็ ถือว่าเป็น ชิ้นส่วนที่ปรับปรุงเข้ามา นอกจากอีกหนึ่งเรื่องนั่นคือในเรื่องของหัวเกียร์ไฟฟ้านะครับจอข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเขา ในชุดของมาตรวัดจะเป็นขนาด7นิ้วแล้วก็ในส่วนของจอกลางจะเป็นขนาด8นิ้ว จอ7นิ้วที่ว่าแสดงการทำงานของเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เอาไว้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย ในส่วนของตัว VL เนี่ยให้มาค่อนข้างจะครบนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับเตือนออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับมีให้ละแล้วก็ทำเสียงมาน่ารักดีนะคือพอให้ รับรู้ครับว่ารถออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับให้ไม่ถือกันหนักมากจอกลางนะ ก็เป็นในส่วนของระบบ Infotainment ทั้งหมดณวันนี้นะครับ Android Auto Apple CarPlay เนี่ยเราสามารถลิงก์ ข้อมูลต่างๆในโทรศัพท์ มาแสดงที่หน้าจอการทำงานของ หน้าจอกลาง 8 นิ้วตรงนี้ด้วย ซึ่งนอกจากนั้นแล้วนะครับ กล้องมองภาพ มีมาให้นะครับ เรา ดูได้ในกรณีที่ถอยหลัง และอีกหนึ่งอย่างระบบ MOD ที่เป็นการตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบๆคันเนี่ย ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยในกรณีที่มีเด็กนะครับ ที่เรามองไม่เห็นหรอกครับ เพราะรถทุกคันก็ต้องยอมรับว่ามีจุดบอดหมด แต่ระบบ MOD ตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยเพื่อ ให้ในกรณีของ เตือนครับ ว่ามีวัตถุนะครับกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบคัน ดีนะตรงนี้ สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กเนี่ยแจ๋วเลยนะครับ พวงมาลัย D-shape นะครับเป็นท้ายตัดออกมาให้ก็ค่อนข้างจะดีไซน์สปอร์ตนะครับหัวเกียร์แบบใหม่ที่ว่า e-power วันนี้นะครับกับ One Pedal ที่ได้ปรับปรุงมาใหม่ ผมจำได้ gen แรกที่สัมผัสกับ Kicks นะเมื่อสัก 3 ปีที่แล้ว ยกคันเร่งที ผู้ขับขี่ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ครับแต่คนนั่งเนี่ยเรียกได้ว่าหัวทิ่มหัวตำเลยทีเดียวนะแบบยกทีเนี่ย คือมันกระชากพอสมควร สำหรับโหมดธรรมดานะ เขาจะมีการเร่งในส่วนของ B charge โหมด B เนี่ยมันจะสร้างแรงเฉื่อยได้มากขึ้นนะครับก็สะสมพลังงานไปยังแบตเตอรี่ได้ขุมพลังทุกคนคงรู้อยู่แล้วล่ะในวันนี้ว่า Nissan Kicks เนี่ยการขับเคลื่อนมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่ง ใช้น้ำมันนะครับเป็นเชื้อเพลิงในการ เข้าไปปั่น ตัวของ generator นะครับเพื่อส่งไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นต้นทางของพลังในการขับเคลื่อนนั่นเองนะขุมพลังเขาก็บอกว่าประมาณ ที่เคลมตาม Eco Sticker เนี่ยทะลุ 20 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ว่าเคยไปสัมผัสเคยพิสูจน์มานะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราไปเส้นทาง กรุงเทพกาญจนบุรี ลองตัวเลขลองอัตราสิ้นเปลืองกันประมาณได้ประมาณสัก 18-19 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งก็ถือว่าประหยัด พอสมควรเลยนะ หลายๆระบบที่เข้ามาช่วยใน Nissan Kicks เนี่ยก็ ถือว่าเป็นระบบที่ นิสสันเขาพัฒนาขึ้นมาทั้งหมดเลยเทคโนโลยีวันนี้นะครับมีอะไรเนี่ยอยู่ใน Nissan Kicks ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็สบายนะท่านผู้ชมคือเสียงการสั่นสะเทือนของช่วงล่างเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะฮะเขาจะมีหลายๆเทคโนโลยีเป็นส่วนประกอบนะครับที่เข้ามาช่วยทั้งตัวควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัตินะครับรวมถึงตัว ช่วยลดการโยนตัวบนทางขรุขระแบบนี้นะฮะแล้วก็ ควบคุมเสถียรภาพในการเข้าโค้งเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับปลายทางผมจะไปหาเมนูปลากินครับก็เราทดสอบริมขอบอ่างเก็บน้ำริมขอบเขื่อนแบบนี้ก็คงหนีไม่พ้นนะกับเมนูปลาสดๆเดี๋ยวไปดูกันปลายทางว่าเมนูวันนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมไป ชิมพาท่านผู้ชมมาทดสอบเจ้า Nissan Kicks เนี่ย ทีเด็ดจะมีอะไรบ้างและไปสรุปให้ฟังอีกทีครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL ทีเด็ดของเขามีอะไรครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงปลายทางแล้วนะครับที่อ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีไม่ห่างกรุงเทพครับปลายทางวันนี้นะครับผมมาที่ร้านอาหารน้ำกับฟ้าเขาจะอยู่ขอบตัวของอ่างเก็บน้ำรัชโยธรตรงนี้นะอาหารอร่อยปลาสดมากๆซึ่งเป็นปลาเขื่อนนะครับตั้งใจมาที่นี่โดยเฉพาะเลยแล้วก็ นอกจากความสดความอร่อยของอาหารและบรรยากาศก็ดีไม่แพ้กัน กลับมาถึงเรื่องราวของรถยนต์ที่เราได้นำมาทดสอบในครั้งนี้นะครับกับ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL รูปลักษณ์ภายนอกปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นตัวกระจังหน้าที่เป็น V-Motion นะครับรวมถึงการตกแต่งรอบๆคัน ด้านหลังเองก็ดีนะครับไฟท้ายเนี่ยเขาดีไซน์ให้เป็นแบบไฟท้ายลากยาวจากฝั่งซ้ายจรดฝั่งขวาแล้วก็เติมเต็มในส่วนของ เทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เข้าไปในส่วนของการเตือนออกนอกเลนพร้อมกับดึงกลับมีมาให้แล้วนะครับห้องโดยสารปรับแต่งใหม่ 1. เบาะนั่งที่เป็น Coe Module สะท้อนความร้อนออกไปได้ Ambient Light ต่างๆสีสันทำให้ภายในนั้นดูทันสมัยดูงดงามมากยิ่งขึ้นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆล่ะทั้งหน้าจอทั้งกล้องมองภาพรอบคันผมไปสะดุดกับตัวนี้ครับกับตัวระบบของ MOD ที่ว่าตรวจสอบความเคลื่อนไหวรอบๆคันเนี่ยสำหรับผมเป็นครอบครัวที่ลูกเล็กนะฮะแล้วกำลังป่วนเลยเขาก็ชอบวิ่งมารอบๆคันเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะครับนอกเหนือจากนั้นล่ะตัวช่วยในการขับขี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบนเส้นทางธุรกันดารที่เราได้พา Nissan Kicks e-Power ไปทดสอบนะครับทั้งตัวซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆตัวช่วยนะครับในการเข้าโค้งต่างๆ Nissan Kicks e-Power มีมาให้หมด ในส่วนของขุมพลังในการขับเคลื่อนนั้นคงไม่ต้องอธิบายกันมาก ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้แล้วว่าเทคโนโลยีของ Nissan Kicks คืออะไรนั่นก็คือการใช้เชื้อเพลิงนะครับส่งต่อไปที่เครื่องยนต์ทำมาเป็นพลังงานแล้วก็ไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนที่จะถ่ายกำลังมายังล้อผมอธิบายง่ายๆนะ แต่ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงถึง136แรงม้าพร้อมแรงบิด230นิวตันเมตรเหลือเฟือครับกำลังในการใช้งานระบบต่างๆที่เข้ามาช่วยเนี่ย ผมไป happy อีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการเก็บเสียงของโดยสารเก็บเสียงได้เนียบมากๆทั้งตัว acoustic guard ทั้งตัวของ Theater Seat นะครับเบาะนั่งข้างหลัง แจ๋วใช้ได้ Kicks รุ่น VL วันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 920,000 บาท ก็น่าสนใจนะครับ คือ 1 คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าคิวรอต่อ ตัวของสถานีชาร์จไฟนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในปัจจุบันนี้อยู่ปั๊มน้ำมันไหนคุณเข้าได้หมด อัตราเฉลี่ยของการสิ้นเปลืองเนี่ยเท่าที่เคยไปสัมผัสมานะ ทางไกลก็ แต่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนกันประมาณ 18-19 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าอยู่ในย่านที่ค่อนข้างจะประหยัดเลยทีเดียวแหละ ท่านผู้ชมครับ และทั้งหมดเป็นเรื่องราวของ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL ที่เราได้สัมผัสในครั้งนี้กับสโลแกนของเขานะครับ The one and only that powerful and fuel efficient คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัดครับ